ในโลกแห่งการสื่อสารปัจจุบัน เทคโนโลยีสารสนเทศและโทรคมนาคม ช่วยทำให้โลกใบนี้แคบลง การติดต่อสื่อสารกันทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เสมือนหนึ่งคนในโลกสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ ทุกเวลา ผู้คนในโลกต่างทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันได้อย่างไม่จำกัดกับสถานที่ เมื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและโทรคมนาคม มีความก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วเช่นนี้ คนพิการทางการได้ยินก็ได้รับโอกาสที่จะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เหล่านี้ มาช่วยในการติดต่อสื่อสารในรูปแบบอื่น ที่ไม่ต้องใช้เสียงพูดได้ด้วย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ได้จัดให้มีแผนการจัดให้มีบริการคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ประจำปี 2555 ถึง 2559 ขึ้น เพื่อสร้างโอกาสให้ประชาชน โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย คนพิการ เด็ก คนชรา และผู้ด้อยโอกาสทางสังคม สามารถใช้บริการโทรคมนาคม และเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ดังนั้น เพื่อเป็นการเติมเต็มช่องว่างของข้อจำกัดในการใช้งานบริการโทรคมนาคมของคนพิการทางการได้ยิน และคนพิการทางการพูดที่ไม่สามารถใช้บริการโทรคมนาคมได้เหมือนคนทั่วไป ได้มีโอกาสใช้บริการตามนโยบายการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ซึ่งครอบคลุมไปถึงการจัดให้มีบริการสำหรับทุกคนตามสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนจะได้รับอย่างเท่าเทียมกัน สำนักงานกสทช.ได้สนับสนุนมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ ให้จัดตั้งศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย หรือศูนย์ TTRS ขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางในการติดต่อสื่อสาร โดยการเชื่อมต่อกับบริการรูปแบบต่างๆ ผ่านเจ้าหน้าที่ถ่ายทอดการสื่อสารของศูนย์ TTRS สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จเปิดศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2554 จึงนับเป็นจุดเริ่มต้นของการให้บริการถ่ายทอดการสื่อสารนับแต่นั้นมา จากจุดเริ่มต้น จวบจนวันนี้ ศูนย์ TTRS ได้พัฒนาศักยภาพในการให้บริการถ่ายทอดการสื่อสารเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่คนพิการทางการได้ยิน และคนพิการทางการพูดให้เข้าถึง และใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น บริการถ่ายทอดการสื่อสารแบบสนทนาข้อความ ผ่านบริการข้อความสั้น บริการ application บน smartphone และบริการสนทนาข้อความบนเว็บไซต์ บริการถ่ายทอดการสื่อสารแบบสนทนาวิดีโอ ผ่านบริการสนทนาวิดีโอบนเว็บไซต์ และบริการสนทนาวิดีโอ ด้วยเครื่องบริการถ่ายทอดการสื่อสารสาธารณะ หรือตู้ TTRS ที่ติดตั้งตามแหล่งชุมชนทั่วประเทศจำนวน 150 ตู้ และอีกหนึ่งบริการที่เป็นหัวใจของ TTRS คือ บริการรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน เพื่อให้เกิดการสื่อสารกับหน่วยงานรับผิดชอบได้อย่างทันท่วงที ในปัจจุบัน ศูนย์ TTRS มีเจ้าหน้าที่ถ่ายทอดการสื่อสารจำนวน 24 คน ยินดีให้บริการทุกท่านตามคำขวัญของศูนย์ว่า บริการด้วยใจเพื่อเชื่อมต่อสังคมอย่างเท่าเทียม และด้วยนวัตกรรมการสื่อสารไร้สายที่ทันสมัยในปัจจุบัน ศูนย์ TTRS จึงได้นำเข้าระบบการสนทนาวิดีโอ โดยใช้งานผ่าน TTRS Video Application บน smartphone จากบริษัท Envice AB ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำในการพัฒนาระบบบริการถ่ายทอดการสื่อสารของประเทศสวีเดน ซึ่งเป็นการยกระดับการให้บริการถ่ายทอดการสื่อสารไปอีกขั้นหนึ่ง ผู้ใช้สามารถเข้ามาใช้บริการได้ เพียงแค่ไปดาวน์โหลดโปรแกรมและเปิดใช้งาน ก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับใครๆได้ โดยผ่านเจ้าหน้าที่ถ่ายทอดการสื่อสารของศูนย์ TTRS วิธีการใช้งานก็ง่ายมาก เพียงกดไอคอนของ application TTRS ซึ่งเมื่อผู้ใช้งานกดที่ application ระบบจะนำเข้าสู่หน้าหลักของ application ซึ่งประกอบไปด้วย 3 เมนูบริการ คือ เมนู TTRS สำหรับติดต่อเรื่องทั่วไป เมนู TTRS Emergency สำหรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน เช่น เรียกรถกู้ชีพ แจ้งตำรวจ แจ้งเหตุเพลิงไหม้ เป็นต้น TTRS Help Desk สำหรับสอบถาม แจ้งปัญหา การใช้บริการ หรือแจ้งเรื่องร้องเรียนเป็นต้น ซึ่งเมื่อกดเข้าไปในเมนูใดเมนูหนึ่ง ระบบก็จะทำการโทรแยกสายไปยังศูนย์ TTRS เมื่อทำการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้สำเร็จ หน้าจอจะแสดงให้เห็นภาพเจ้าหน้าที่ที่กำลังให้บริการ และจอภาพรูปผู้ที่โทรไปขอใช้บริการ โดยในส่วนหน้าจอให้บริการนั้น นอกจากจะสื่อสารผ่านกล้องแล้ว ยังสามารถพิมพ์ข้อความได้อีกด้วย โดยคลิกที่สัญลักษณ์ตัว T บนหน้าจอสำหรับการตั้งค่าต่างๆ ซึ่งสามารถปรับตั้งได้ตามความต้องการของผู้ใช้ เพียงเท่านี้ก็สามารถสื่อสารระหว่างคนพิการทางการได้ยิน และคนอื่นๆในสังคมได้ทุกที่ทุกเวลา เสมือนมีล่ามอยู่ใกล้ๆตัว อีกทั้งยังให้บริการดาวน์โหลดฟรีทั้งในระบบ Android และ iOS อีกด้วย ซึ่งนับว่าเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีมาตรฐานการให้บริการแก่ผู้พิการด้วยระบบที่ทันสมัยเช่นนี้ ศูนย์ TTRS โดยการสนับสนุนของสำนักงาน กสทช.เราเชื่อมโลกของคนพิการทางการได้ยิน และคนพิการทางการพูดกับคนในสังคมเข้าไว้ด้วยกัน ลองฟังเสียงที่พวกเขาเอ่ย ให้เราเข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้น โลกของพวกเขาไม่ใช่โลกที่ไร้เสียงอีกต่อไป เพื่อการสื่อสารที่เชื่อมถึงกัน ไม่ว่าใคร ได้ทุกที่ทั่วไทย ศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย TTRS